ไม่มีปัญหาเทได้เลยแล้วก็ใส่ท่อผสม
ไป เหยียบดินก็เลอะเทอะอีกนะแทนที่จะดีใจ
อันนี้ผมไม่ว่า
ให้ถนนสะอาดเนาะ
พี่อาจจะไม่รู้เนาะ
ถ้าไม่เทก็ไม่เทนะถนนให้ให้รถวิ่งดิน
คือเราไม่รู้
แต่เมื่อเราพลาดใช่ไหมยาย
ให้รถวิ่งดินภูเขาให้หมดเลย
คือราชการเนี่ยเขาดูแลความสุขทุกข์ของเราอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าเราเดือดร้อน
แล้วก็มัน
พี่ช่วยช่วยคุยกับหัวหน้า
ความถูกต้องด้วย
พี่ให้หน่อยได้ไหมคะ
มันจะให้ถูกใจทุกคนไม่ได้ต้องมีความถูกต้องด้วยนะครับ
อ่านไม่ทันนะตอนนี้
มันเราอยู่ร่วมกัน
คุมทางน่ะเขาเดินดูอยู่พ่อเราดูของเฮานี่เนาะ
อยู่เงียบๆไปอยู่ในอีโพโอ้ไปพ่อพ่อเดี๋ยวก็อีโพ
มันมันขอมันย้อนหลังก็ไม่เป็นไรก็ขอเทไปแล้วก็ขอก็ได้ แต่ว่ามันต้องทำตามข้อกำหนดเขา
เงียบๆเฮาคลิป
ให้ไปก่อน
ทีนี้เราเราจะวางข้อตรงไหนตามที่กรมทางกำหนด
ก็คือผมผมจะมาดูให้
ชิดชา
ต้องเข้าไปขอผมที่หมวดการทาง
ของเรามันก็เสียหายเหมือนเดิมนะพ่อเพราะว่าเราต้องทุบแล้วก็ขุดท่อ
ไม่ได้ลูกทำไม่ได้มันไม่รู้ว่าไหลไปไหนน่ะ
ตรงนั้น
นี่นี่
ปัญหามันก็คือไหลเข้าร้านตัวเอง
เขตทางมัน
นี่ก็เรื่องยาวอยู่ได้นี่
อ่านั่นแหละครับช่างพงครับ ทุบอะครับ
ก็ต้องขอร้องพี่เขาก่อนให้
ต้องให้เขาไปคุยก่อนเนาะ
คุยกับหัวหน้างานเขาก่อนได้ไหม
เพราะว่าเหมือนแม่น้องมาต่อยพูดก็ถูก ถ้ามันจะทำท่อมันก็ต้องทำมาตั้งแต่บ้านหน้าบ้านลุงจิม
นู่นไปนู่นเลย
อืม
ถ้าถ้าให้ทำเฉพาะตรงเนี้ย
แล้วน้ำมันจะไปไหน
ก็เข้าร้านหนูหมดเลย
ครับ อันนี้เข้าใจอยู่
ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อเราเนี่ยผมไปก่อนแล้ว
เราเข้าผิดแล้ว
ถามผมเลยนะ
ผิดแล้ว
มันต้องวางเป็นข้อเป็นจุดเป็นจุดมันไม่มีใครผิดหรอกครับที่ว่าเราไม่รู้เท่าถึงการนั่นแหละ
เปปกติเวลาเมืองขยายตัวเขาก็มีท่อมาลงให้นะ
หวังเราทำไป
เขาเวลาเขาทำนะ
ขัดตัวทาง
ท่อเขาเอามาลงให้เลยนะ
พี่เซ็นหรือยัง
เขียนให้พี่จิมมี่คนหน่อย
ก็ตอนนี้นะครับแม่น้องมาต่อยนะครับ ก็เซ็นรับทราบ 15 วันก่อน เซ็นเซ็นรับรับทราบเฉย
ทำเขาใจซะก่อนเดี๋ยวเขาเส้น
ไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็มาทำตามหน้าที่ก็ถ่ายรูปก็ไม่เป็นไร
ๆแม่แม่
ผมแจ้งด้วยวาจา
แม่แม่น้องมาต่อยอ่านก่อนว่า เอออ่านก่อนเออ
อ่านดูพี่จิมมี่อ่านหน่อย
อ่านอ่านก่อน
แค่นั้นเอง
อืม
พื้นก็จะตามพระราชบัญญัติ
ครับ
ปรับหกหมื่นค่อยโบเส้นดีกว่าค่อยทุบดีกว่า
อ่านซะก่อน เอาอ่านเลย
อ่านอ่านก่อนครับ อ่านก่อน
เซ็นเด้อ
เพราะว่าเราต้องเอาออกแล้ว
ถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ไม่เซ็นรับนะ ถ้าพี่จะทุบก็ทุบไม่มีปัญหาถ้าไม่ขอก็จบไปครับ
แม่
ก็เอาหิน
ไม่เซ็นถ้างั้น
อย่างอื่นมาใส่
ทุบนะคะ แม่มาต่อยทุบนะคะ
ทุบเลยไม่ต้องเซ็น
จ้างคนไม่เกินห้า
ไม่ไม่เซ็นก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ไม่เป็นไร
ตกลงทุบ
เพราะว่าผมแจ้งพี่ด้วยวาจาเนาะ
ใช่ค่ะ
สิบห้าวันครับพี่ผมจะออกมาดูอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วแล้วทุบนี่ต้องขนทิ้งใช่ไหมเอาเอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
เออโอเคทุบให้มันเล่าสิเนาะ
โอเคเนาะค่ะเนาะ
โอเค
ทุบทุบทุบให้มันล้าวแล้วก็กันโคลนด้วยหนูก็
อืม
เกลี่ยเกลี่ยไป
โอเคครับมันให้เป็นมาตรฐาน.
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับอะก็ข้อสรุปนะครับก็คือเดี๋ยวอ่าหนึ่งก็คือไม่เซ็นไม่เซ็นนะครับ เพราะว่าอ่ามันมีค่าปรับเนาะแม่ใช่ไหมครับแม่น้องมะต๋อยเมื่อกี้มันมีค่าปรับค่าเซ็น ถ้าถ้าภายใน 15 วันถ้าไม่ไปอ่าแจ้งนะครับ ที่อ่าแขวงการทางมีค่าปรับ 60,000นะครับ
กรมทางหลวง
แล้วก็
ข้างโรง
ข้อที่ 2 ก็คือเลือกที่จะทุบนะครับ
เขาบอกว่าให้ใส่ท่อตรงข้างหน้า
อ่าเพราะว่า
เซ็นท่อ
ถ้าถ้าไปแจ้งก็คือต้องได้ใส่ท่อนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปก็คือจะจะขออนุญาตทุบเอานะครับ
แล้วน้ำมันจะไหลไปไหนก็เลยตัดสินใจทุบเพราะว่าถ้าใส่ท่อมันก็ไอ้นี่ น้ำก็ไหลเข้า
นะครับลุงพล
ตอนนี้มันนอกเขตทางเลยเขตทางมันถึงแค่นี้ครับ
เดี๋ยวไปเบิกคอร์ดกัน
ครับวางนี้
เพื่อไปเบิกคอร์ดนะ
พ่อสิไปเบิ่งว่าจะใส่ก่อน
อย่ามาไปปุ๊บอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะจัดการ
ตอนนี้ลุงพลนะครับออกมาดูนะครับ ออกมาดูเหตุการณ์นะครับพี่
รางวัลปลอบใจอยู่มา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 นี่นะครับรางวัลปลอบใจที่จิมมี่นะครับ
ๆ นี่นะครับโจ้ก็ออกมานะครับ
ผมไว้ก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่
ถ้าจะทำพวกนี้ก็คือต้องขุดท่อล็อกนอกแล้วก็ลอดไปตรงนี้
ก็คือเฉพาะคนที่จะขอทางเชื่อมครับ
อ๋ออันนี้คือเรียกว่าการทางเชื่อมใช่ไหม
ครับเชื่อมทางกับทางหลวง ถ้าถ้าไม่มีถ้าคุณลุงคุณป้าทีนี้ไม่ขอก็ไม่ต้องทำอะไรครับก็ทำให้ถูกตามระเบียบแต่ที่เขาว่าจะขอทุบเอามันมีข้อกำหนดครับ
ก็คือถ้าถ้าทำก็คือจะทำในลักษณะถ้าเกิดเชื่อมกับถนน
ครับ
คือต้องขุดท่อนะครับ
ครับ
ท่อนี่ต้องใช้ระยะเท่าไหร่ครับ
มันมีข้อกำหนดเขาอยู่ครับข้อไม่น้อยกว่าหกสิบเซน
ไม่น้อยกว่า 60 เซนนะครับ
ครับ
จะผ่าศูนย์กลาง 60 เซน
ใช่
ครับก็คือถ้าขอเชื่อมกับถนนนะลุงจิมเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำเชื่อมได้แต่เราต้องทำวางท่อ ระยะระยะถ้าต่อเชื่อมมา
คือผมแนะนำหมดแล้วครับ
บอก
บอกหมดแล้วครับ
ผมก็เพิ่งเขาออกมาไง
แต่ปัญหามันคือว่าถ้าเราทุบเราต้องไปซื้อท่อแล้วก็มาแปะอีก
เอาสรุปง่ายๆนะครับ
อืมมันมีค่าใช้จ่ายตรงนั้น
ทางหลวงเนี่ยให้ให้มาขออนุญาตผมก่อน
อืม
ขออนุญาตกรมทางก่อนแล้วผมจะให้คำแนะนำมันจะไม่ได้มีปัญหาจะไม่เสียหายอย่างนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อย
จะได้ไม่ต้อง
ทหารได้เนาะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียตังค์เปล่าๆด้วย
ที่โรงหลวงข้างโรงพยาบาล
อำเภอเลยใช่ไหม
ข้างโรงพยาบาล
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 ถ้ามีอะไรไปคุยกันก่อน อย่าเพิ่งทำเพราะว่าให้อนุญาตแล้วค่อยทำมันจะไม่ได้เสียหายฮะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาครับดีกว่า แล้วก็มันเป็นระเบียบเป็นเป็นข้อกำหนดที่ทุกคนต้องทำร่วมกันครับเนาะ
FC บอกว่าปกติทางหลวงต้องวางให้ชาวบ้านถึงจะถูกนะครับครับ
แนะนำวิธีการก่อนที่จะ
แต่เราจะทุบแล้ว
ที่เขตทางหลวง
เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบถ้าเราไม่ทุบนี่ มันมีข้อกฎหมายนะลุง อยู่ในใบที่เราจะเซ็นน่ะ
หกหมื่น
ต้องต้องเซ็นนะ
พี่จิมมี่เห็นหกหมื่น
หกหมื่น
โอ้หนาวเลยว่ะเห็นเห็นหกหมื่น
ป้าแตนสวัสดีครับป้าลุงจิมมี่เห็นหกหมื่นค่าปรับก็เลยไม่เซ็นเลยฮะ
ไม่เซ็นแล้ว
ค่าปรับถ้า
แล้ว
ค่าเซ็น
มีความผิดนะ
ครับ
หกหมื่นนะนี่
ก็ทำไม
นี่เขาเอารุ่มมารวยนะนี่
ก็เอ่อจริงๆก็ต้องปรึกษา
พูดถึงเขาแจ้งความเราได้เลยนะนี่ดำเนินคดีเลยนะหกหมื่นนะ
เพราะตอนแรกเราทำเราไม่ได้ทำอะไรให้มันรอบคอบไงประสบการณ์ฝั่งกันโน้นก็มีมาเยอะแยะ
อืม ครับ
ทำไมฝั่งกันนี้ถึงไม่เอาเป็นบทเรียนกันบ้าง
ใช่ครับนะต้องโดนป้าแตนจัดป้าแตนจัดให้ป้าแตนบอกว่าเรามีประสบการณ์แล้วครับลุงจิมมี่ฝั่งนู้นไง
ประสบการณ์เรามากมาย
ประสบการณ์เยอะแล้ว
ฝั่งกันนี้ไม่น่าให้ผิดพลาดเลย
เออ
อ่าลุง
เป็นบทเรียนนะครับ
เป็นบทเรียนเนาะ
แอทิตจำได้บ่อ้ายเป็นบทเรียนนะอ้ายนี่
โอ้ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองก็ต้องทุบออกให้มันครบ 9 เมตรนะครับผม
ครับ
ไม่ต้องติดถนนนะครับ เปิดพื้นที่ทางหลวง 9 เมตรนะครับผม
ที่อ่าทางราชการบอกก็ถูกต้องแล้ว
อืม
จริงๆเราทำอะไรทุกอย่างแล้วเราจะขอทุกอย่างมันคือมันก็เหมือนที่ป้าบอกอะแหละฝั่งโน้นแล้วมันเป็นเรื่องมาเกือบเป็นปี เกือบหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ถ้าจะทำอีกฝั่งนี้ก็น่าจะโอเคว่า
คิดก่อน
ทำตามที่ท่านพูดเลยคิดก่อนแล้วก็สอบถามอะไรให้ชัดเจน เพราะตรงนี้มีประเด็นอยู่แล้ว
ครับ
มันมันเป็นเฉพาะแต่ตรงนี้ครับผม
มันเป็นที่ตรงนี้
ถ้าเขาตั้งชัดเจนก็ทำตามเขานั่นแหละ
ครับ
ว่าข้างในหมู่บ้านนะเขาก็ในหมู่บ้าน
เป็นเขตพิเศษครับ
เป็นเขตพื้นที่พิเศษนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้
เฉพาะตรงนี้
เป็นเขตพื้นที่พิเศษนะครับ เฉพาะตรงนี้นะครับ
เฉพาะตรงนี้นะครับ
โอ้ยมันก็เกินไป
จ้าแก้ไขไปแก้ไขไปค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษนะฮะ อ่ะ มี FT บอกว่าอยากจะชมนะครับว่าตรงไหนบ้างนะครับ ที่จะต้องทุบ นี่นะฮะ ก็คือนี่ครับจุดเกิดเหตุนะครับ หน้าร้านช่างพงนะครับ นี่นะฮะ ติดกับเขตทาง นี่นะฮะสาเหตุที่มีคนร้องนะครับ มีคนร้องนะครับตรงนี้แหละฮะ นี่นะนี่ถ้าไม่มีคนร้องก็มีอะไรครับ ทุกที่ทั่วประเทศไทยนี้เอ่อล้วนเชื่อมทางหมดอยู่แล้วนะครับ คุณเห็นไหมครับ ทางเข้าปั๊มน้ำมันทุกที่นะฮะก่อนที่เขาจะเปิดปั๊มน้ำมันได้เขาจะใส่ท่อนะฮะอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือหน้าบ้านลุงจิมมี่นะครับตรงนี้นะครับนะครับ ก็ต้องทุบนะฮะทุบนะฮะทุบทุบทุบนะฮะนี่นี่นะฮะนี่นะครับ ก็หน้าบ้านลุงจิมมี่นะฮะก็ตรงนี้ขอบถนนตรงนี้นะครับอ่ะหลักฐานมันชัดนะฮะครับผมนะฮะขอบคุณนะครับ ก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ เอาเป็นว่าตามนี้นะครับพี่ๆนะ ขอบคุณคลิปนี้นะครับ ก็สรุปก็คือจะทุบนะฮะเพื่อไม่ให้โดนค่าปรับ 60,000 บาทนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ